สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เช็คหุ้นเรามากันที่นอกสถานที่กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เมย์อยู่ที่บริษัท Aussieoil Energy ค่ะ มาอัปเดตเทรนด์ของพลังงานกันนะคะ ช่วงนี้ราคาน้ำมันโลกปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย แล้วจะเป็นผลดีอย่างไรกับธุรกิจคลังน้ำมันของทางบริษัท ที่สำคัญค่ะ มีอีกธุรกิจหนึ่งก็คือธุรกิจเกี่ยวกับรถกวาดขยะ อี วี นั่นเอง แล้วก็มีที่ชาร์จ อี วี ที่จะ support ให้กับผู้ประกอบการธุรกิจกันด้วยนะคะ ความน่าสนใจของการลงทุนประเภทนี้จะเป็นอย่างไร การ confirm การันตีรายได้แต่ละเดือนนั้นจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามความคิดเห็น และมุมมองเกี่ยวกับการทำธุรกิจนี้กับทางคุณสมโชคเดชะ ผู้บริหารของบริษัท Aussieoil Energy กันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณสมโชค
สวัสดีครับ
มาที่นี่ทีไรแล้วก็ต้องอัปเดตเกี่ยวกับธุรกิจพลังงานนะคะ มีทั้งแบบน้ำมันเพียวๆ รวมถึงธุรกิจ อี วี กันด้วย เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะทีละเรื่องกันนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ตอนนี้เทรนด์พลังงานค่ะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ต่างประเทศเขาสู้รบกัน ราคาพลังงานเขาขึ้นเอาขึ้นเอานะคุณสมโชค
ใช่ครับ ช่วงนี้ธุรกิจน้ำมันก็มาแรงนะครับ ก็ราคาน้ำมันก็ขึ้น ไม่ว่ารัฐบาลเองก็มาช่วยพยุงราคากันอีกนะครับ
ค่ะ
ก็มีสต็อกไว้ที่คลังน้ำมันก็มีกำไรทุกๆวันเลย
อ่า ค่ะ
วันนี้ก็ขึ้นทุกวันนะฮะสี่สิบตังค์บาทหนึ่ง
อืม
นะฮะ ตอนนี้ก็น้ำมันก็กำลังเป็นขาขึ้นนะ ก็เป็นธุรกิจที่เติบโตนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขายได้ทุกวัน
ค่ะ สต็อกน้ำมันดิบของเราฝั่งเราเอาไว้เป็นอย่างดี ราคาน้ำมันขึ้นก็ยิ่งเป็นประโยชน์กับผู้ที่ทำธุรกิจกับเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้เทรนด์ในอนาคตค่ะ เราก็ยังไม่ทิ้งเกี่ยวกับธุรกิจน้ำมันของเรา แต่เทรนด์ในอนาคตมันไปเรื่องของ อี วี ไปเรื่องของไฟฟ้ามากยิ่งขึ้น บริษัท Aussieoil Energy มีการ support project เหล่านี้ยังไงบ้างคะ
ครับ เราก็มองจากที่เราทำธุรกิจพลังงานน้ำมันเนี่ยนะฮะ ก็เป็นธุรกิจฐานหลักอยู่แล้วที่เราทำมาสิบกว่าปี
ค่ะ
แล้วแผนในอนาคตที่มีเรื่องของไฟฟ้าเข้ามาเนี่ย
อืม
เราก็ติดตามแล้วก็สนใจ ล่าสุดเราก็เลยเริ่มนำร่องโครงการเรื่องของสถานีชาร์จไฟฟ้า อี วี
ค่ะ
นะ ซึ่งไปคู่กับปั๊มน้ำมันของเรา เราจะมีทำแฟรนไชส์
อ่า
ปั๊มน้ำมันที่เรานำเข้าแฟรนไชส์มาจากประเทศออสเตรเลียนะฮะ
ค่ะ
เราก็จะมีสถานีชาร์จไฟฟ้าเนี่ยอยู่ในปั๊มเราด้วยทุกสถานี
อืม
นะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็มีการนำเข้า รถยนต์นะฮะ รถ รถขยะ เป็นรถเก็บขยะไฟฟ้า
ค่ะ
อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็นำเข้าเทคโนโลยีมาจากประเทศเยอรมัน
อืม
เพื่อมาบริการให้กับอบต.เทศบาล อบจ.ต่างๆนะ ให้ใช้บริการ เราก็มีทั้งสองรูปแบบนะฮะ รูปแบบหนึ่งเราขาย
อืม
นะ ขายให้กับหน่วยงาน อีกรูปแบบหนึ่งเราก็ปล่อยให้เช่า
ค่ะ
นะ ให้เช่าเราเป็นรายเดือน แล้วหน่วยงานก็ไม่ต้องลงทุน
อืม
บริษัทลงทุนให้
อืม
นะอีกส่วนหนึ่งเราก็นำเข้าเครื่องชาร์จ อี วี ที่เป็น Quick Charge นะฮะ ที่ประมาณสามสิบนาทีก็เต็มแล้ว
ค่ะ อ่า
แล้วเรานำเข้านั้นนะเป็นสถานีชาร์จแบบใหญ่เลยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสถานีใหญ่ แล้วอีกรูปแบบหนึ่งเราก็ไปติดตามบ้านที่เขาเรียกว่า
อืม
wall box
ค่ะ
สามารถเป็น Quick Charge นะฮะ เป็นนั่นนะ wall box ก็สามารถ เติมเงินเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันในการจ่ายค่าไฟชาร์จ
อืม ทุกอย่างสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ทุกบ้านทุกครัวเรือน แล้วก็ทุกธุรกิจนี้สามารถที่จะเข้าถึงเกี่ยวกับรถยนต์ อี วี เลยนะคะ ตอนนี้ค่ะคุณสมโชคอยากจะให้เล่าให้ฟังให้หน่อย ว่าสำหรับภาพรวมในธุรกิจของการที่เรากระจายพวกรถขยะ อี วี การกระจายไปยังชุมชนต่างๆเนี่ยเราเรามีกระบวนการจัดการอย่างไรทั้งในแง่ของสต็อกรถของเรา แล้วก็การกระจายไปยังส่วนภูมิภาคต่างๆค่ะ
ครับเราก็มองเป้าหมายเนี่ยเราก็มอง ทางอบต
ค่ะ
เทศบาลนะในทั่วประเทศเนี่ยเราก็คัดอบตในในที่เรา
อืม
มีการค้าขายน้ำมันกันอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ อืมอืม
หนึ่งพัน อบตทั่วประเทศเนี่ยที่เราจะเอารถขยะเนี่ยไปให้กับอบตเนี่ยเช่า นะฮะแล้วก็มีการนำเข้าเทคโนโลยีรถเนี่ยมาจากประเทศเยอรมัน
ค่ะ
นะแล้วก็ทางเยอรมันเองก็มีมาเปิดศูนย์ที่เมืองไทย
อืม
ในการ support ในการซ่อม service ต่างๆนะฮะ
อื้อฮือ เท่ากับว่าเราเนี่ยดูแลตั้งแต่แบบการให้บริการรวมถึงให้บริการเสร็จหลังบ้านเราก็ดูแลให้ด้วยนะคะ
ครับ
ทีนี้ค่ะเอากันที่ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ อี วี แล้วก็ในแง่ของ อ่า รถเก็บขยะ อี วี นะคะ เรามีการกระจายยังไง เรามีการตั้งเป้ายังไง รวมถึงผู้ที่สนใจจะต้องมีการวางเงินกับทางคุณสมโชคยังไงบ้างคะ
ครับเราก็ตั้งเป้าเนี่ยก็คือว่าอบตทั่วประเทศ หนึ่งพัน คัน
ค่ะ
นะหนึ่งเอ่อหนึ่ง หนึ่งอบตหนึ่งคันนะฮะที่เป้าหมายที่จะไปปล่อยให้เช่าแล้วก็จำหน่ายแล้วก็มีโรงงานอุตสาหกรรมในเขตนิคมอุตสาหกรรม
อืมค่ะ ใช่ค่ะ อืม อืม
ตะวันภาคตะวันออกแล้วก็ทางภาคเหนือนะฮะก็อีก
ค่ะ
หนึ่งพัน คันนะฮะที่เราที่เรามองเป้าที่จะนำเข้ามา
โอ้
ในปีนี้สัก สองพัน คันที่ว่าจะจำหน่าย
อื้อฮือ ค่ะ
นะคันหนึ่งเราจำหน่ายอยู่ที่คันละ ห้าล้านเก้าแสนบาท
ค่ะ
นะต่อหนึ่งคันนะครับแล้วก็มีการปล่อยให้เช่าเนี่ยเราก็มีการค่าเช่าเนี่ยก็คือเดือนละ
อืม
หนึ่งแสน บาท
อืม
นะก็พูดถึงเราก็ทำในสองรูปแบบรูปแบบแรกก็คือในการขายรถเลยนะขายขาดเลยก็
ค่ะ
ท่านสามารถซื้อรถไปแล้วก็ไปใช้งานได้
อืม
หรือว่าจะไปปล่อยให้เช่าต่อก็ได้
อ๋อ
อีกรูปแบบรูปแบบหนึ่งเราทำในลักษณะแฟรนไชส์
ค่ะ
แฟรนไชส์เนี่ยเราก็ทำแฟรนไชส์ห้าปี
อืม
ก็สามารถซื้อรถมานะรถก็เป็นกรรมสิทธิ์ของท่านเนี่ยนะฮะแล้วก็มามาให้กับอบตเทศบาลเช่า
ค่ะ
แล้วก็บริษัทก็เป็นตัวกลางในการเก็บค่าเช่าและทำสัญญา
อา อืม อืม
ซึ่งบริษัทเองมีสัญญากับอบตเทศบาลไว้แล้ว
อยู่แล้ว อืม
นะฮะแล้วท่านก็มาซื้อรถแล้วก็มาให้อบตเช่าแล้วก็แบ่งรายได้กับบริษัท
ค่ะ
คนละครึ่ง
อา
นะบริษัทก็ดูแลบริหารจัดการให้ทุกอย่างบริษัทก็จะจ่ายค่าเช่าให้เดือนละ
อืม
ห้าหมื่น บาท
ค่ะ
นะบริษัทก็จะไปเก็บค่าเช่าจากอบตเทศบาลในเดือนละ หนึ่งแสน
อื
นะก็แบ่งกันคนละครึ่ง
ม อืม ค่ะ
นะ
แบบแรกเนี่ยซื้อขาดไปก็คือซื้อวางเงินสดคุณสมโชคแล้วก็ไปดูแลบริหารจัดการกันเองแต่แบบสองเนี่ยเราให้ทาง
ใช่ครับ
Aussieoil Energy ดูแลให้
ใช่ครับ
เลยนะคะ ทีนี้ขอ ย้ำอีกรอบหนึ่งการรับประกันรายได้ต่อเดือน เพราะว่าเราเราวางเงินคุณสมโชคไปเนี่ยเราต้องอยู่กับเขาเนี่ยห้าปีเต็มนะคุณสมโชค
ใช่ครับ
ค่ะแต่เนี่ยระหว่างเดือนเนี่ยเออเราจะได้เมื่อไหร่อะไรยังไงคะ
ครับก็จะมีรายได้ค่าเช่าจากค่าเช่าเนี่ยทุกเดือนเลยเดือนละห้าหมื่นบาท
อ่า ค่ะ อ่า
ระยะเวลาคือห้าปี
อืม
คือหกสิบเดือนครับ
ค่ะก็นับไปเดือนละ ห้าหมื่น บาทเป็นระยะเวลาห้าปีด้วยกันที่เป็นตัวการันตี
ใช่ครับ
confirm รายได้ที่จะเข้ามา
ใช่ครับ
จากการที่เราวางเงินก้อนห้าล้านกว่าบาทไป
ครับ
นะคะอันนี้เป็นกลุ่มแรกโอ้โหนี่เป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากๆกับรถกวาดขยะ อี วี นะคะทีนี้ที่ชาร์จ อี วี ค่ะคุณสมโชคเล่าให้ฟังให้หน่อยค่ะว่าผู้ที่สนใจอยากจะนำธุรกิจของที่ชาร์จ
ครับ
อี วี เนี่ยมากระจายต่อต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็ที่ชาร์จ อี วี เนี่ยทำเป็นลักษณะแฟรนไชส์เราขายแฟรนไชส์คือถ้าจะเป็นสถานีชาร์จเลยเนี่ยเราจะมีแท่นชาร์จเนี่ยประมาณสามแท่น
อ่า ค่ะ
นะสามแท่นชาร์จเนี่ยเราขายแฟรนไชส์อยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาท
อืม อ่า
อันนี้ก็จะมีรายได้จากจากการขายไฟฟ้าเนี่ยหน่วยละห้าบาท
ค่ะ
นะก็สามารถไปวางจุดคอนโดสถานที่สาธารณะ อันนี้ท่านก็ลองดูว่าท่านมีทำเลหรือเปล่าถ้ามีทำเลก็สามารถเอาไปวางในทำเลของท่านได้แต่ไม่มีเนี่ยทางบริษัทเองก็มีการดูทำเลไปให้
อืม ค่ะ
เราก็จะมีไปเช่าพื้นที่จองพื้นที่ในห้างสรรพสินค้าในคอนโดต่างๆเนี่ยเราก็จะมีทางเทศบาลอบตด้วย
อ๋อ
ก็สามารถ
อืม
มามาเช่าต่อบริษัท แล้วก็รายได้เนี่ยจากการขายไฟนะฮะแล้วก็มีทั้ง
ค่ะ
สายส่งไกลไฟฟ้าเนี่ยมาติดหม้อให้ เราก็ซื้อไฟไกลไฟฟ้ามาแล้วก็บวก
อ๋อ
แล้วก็สามารถจ่ายเงินเนี่ยจะจ่ายผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ
ก็เหมือนการเติมเงินเหมือน top up เงินเข้าไป
อืม
นะแต่ครั้งเวลาคนมาชาร์จในที่สาธารณะนะฮะและส่วนหนึ่งเราทำเป็น wall box
ค่ะ
เราเจาะไปที่บ้านเรือนนะหมู่บ้านจัดสรรที่เปิดใหม่
อืม
หรือว่าบ้านคนที่อยากจะมีรถ อี วี แต่ไม่ไม่อยากจะใช้เรื่องเงินลงทุนในการซื้อเครื่องชาร์จแบบ Quick Charge
อืม
เพราะเครื่อง Quick Charge ก็เครื่องละแสนห้า
ค่ะ
นะหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะฮะ
อา
อันนี้เราก็ไปติดตั้งให้ฟรี
อา
นะถ้าเกิดคุณคุณจะใช้เมื่อไหร่ คุณก็จ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชัน ก็จ่ายเป็นค่าไฟให้บริษัท
อื
นะผู้ที่ซื้อแฟรนไชส์เนี่ยก็สามารถซื้อแฟรนไชส์เราไป
ม ค่ะ
แล้วก็มีรายได้แบ่งค่าไฟจากบริษัท
อา
นั้นหน่วยละห้าบาท
อืมค่ะอันนี้รายได้ก็ชัดเจนเหมือนกันคุณสมโชคนั่นหมายความว่าเราก็สามารถวางเงินก้อนคุณสมโชคไปก็ได้มาสามเครื่องส่วนที่เหลือก็ให้ทางนายหน้าคุณสมโชคเนี่ยแหละไปหาทำเลให้ตรงไหนคนใช้เยอะก็จะได้มาแบ่งส่วนแบ่งกันนะคะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
confirm รายได้หน่อยคุณสมโชคต่อเดือนนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ถ้ารายได้ทำเลดีนะฮะ รายได้ก็ประมาณเดือนละห้าหมื่นบาท
อืม อ่า
นะ ถ้าเกิดใน wall box ตามบ้านเนี่ย ก็จะมีรายได้เดือนประมาณสัก ห้าพัน บาท
ค่ะโอ้โหนี่ก็เป็นตัวการันตี confirm รายได้ในแต่ละเดือนแต่ว่าเป็นเป็นวางเงินก้อนระยะยาวกี่ปีคะคุณสมโชค
ห้าปีฮะแฟรนไชส์เราทำแฟรนไชส์ครั้งละห้าปีถ้าหมดหมดแฟรนไชส์ห้าปีก็สามารถต่อได้อีกห้าปี
ห้า ปีไปเลย อ่า อืม ส่วนใหญ่ลูกค้าสมโชคก็คือต่อกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะคะ เพราะว่าไว้ใจให้ทางคุณสมโชคได้ดูแลแบบโหทั้งสายพานทั้งไซเคิลเลยนะคะ โอ้โห คุยกันมาตั้งแต่รถกวาดขยะ อี วี เนี่ยจะมีที่ชาร์จ อี วี ด้วยนะคะ มีปั๊มน้ำมันที่เป็นโมเดลธุรกิจจากทางออสเตรเลีย มีอะไรเพิ่มเติมจากธุรกิจนี้บ้างคะ
ใช่ครับ อ่าก็อ่าปั๊มน้ำมันเนี่ยเราก็นำเข้าโมเดลมาจากประเทศออสเตรเลียในการเติมเอง
อืม ค่ะ
ไม่ต้องมีคนเติมแต่เป็นสถานีปั๊มใหญ่ไม่ใช่ตู้หยอดเหรียญนะฮะ
อืม
เราก็มีการมีสถานีชาร์จไฟฟ้าในปั๊มให้ด้วย
ค่ะ
นะฮะเราก็มองอ่าเราทำ เอ็ม โอ ยู กับกองทุนหมู่บ้านเราคัดกองทุนหมู่บ้านหมู่บ้านทั่วประเทศเนี่ยกองทุนหมู่บ้านเกรด เอ
ค่ะ
นะเป็นผู้บริหารจัดการแล้วก็เป็นเจ้าของสถานที่นะฮะก็มีขายแฟนขายแฟรนไชส์แฟรนไชส์ละห้าล้านบาท
อืม ค่ะ
ส่วนหนึ่งเราก็มีเงินเงินของกองทุนหมู่บ้านที่เงินจากภาครัฐเนี่ยสนับสนุนให้กับกองทุนหมู่บ้านทำธุรกิจกันเราก็จะมีการทำธุรกิจกับกองทุนส่วนหนึ่งก็เป็นเงินของกองทุนหมู่บ้าน
อืม ค่ะ
ส่วนหนึ่งเราขายแฟรนไชส์เอกชน
อืม
เป็นโครงการละห้าล้านบาทก็จะมีสถานีปั๊มน้ำมันโมเดลจากออสเตรเลียนะฮะเติมเองอัตโนมัติ
อื
นะฮะแล้วก็มีสถานีชาร์จไฟฟ้าให้ด้วย
ม ค่ะ
นะก็สามารถสร้างรายได้เนี่ยเดือนหนึ่งก็หลายแสนบาท
อืมค่ะ
ต่อเดือนนะครับ
นี่ก็แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะไปเลือกแบบไหน คือถ้าเลือกแบบปั๊มเนี่ยก็คือได้ครบวงจรเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งน้ำมันแล้วก็จะเป็นทั้ง
น้ำมัน
อีวีก็ได้แล้วก็มีมินิมาร์ทให้เราด้วย
ไฟฟ้าใช่ครับ มีมินิมาร์ทด้วยครับ
โอ้โห อันนี้ confirm รายได้หน่อยค่ะคุณสมโชค
ครับถ้าทำเลดีๆนะฮะรายได้เดือนหนึ่งก็ประมาณ สองแสน บาทต่อเดือนนะครับ
อืม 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 วิธีกลยุทธ์ของเราที่เราให้ Aussie Oil ดูแลพวกทำเลต่างๆ เรามีวิธียังไงคะ ให้ ให้รู้ว่าเนี่ยทำเลตรงเนี้ยมันดีมากในการที่จะกระจายพวกน้ำมันเอ่ย พวกของรถยนต์ อี วี เอ่ย หรือว่าที่ชาร์จ อี วี ค่ะ
ครับของเราก็เป็นมองทำเลมองตลาดที่ใหม่
อืม
ซึ่งไร้คู่แข่งซึ่งเราเราอาจจะไม่แบรนด์อยู่หน้าถนนหรือแข่งกับแบรนด์ใหญ่ๆอะไรต่างๆเราเจาะไปสู่ชุมชนนะเราก็ทำงานกับกองทุนหมู่บ้านในชุมชนเกษตรกรอย่างน้ำมันเนี่ยเราก็มองไปถึงเรื่องของน้ำมันเพื่อการเกษตรก็เจาะไปกลุ่มเกษตรกลุ่มไหนเกษตรเยอะแล้วส่วนมากเนี่ยก็คือยังบริการไม่ทั่วถึง
ค่ะ อ่าอ่าอ่า อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ในในกลุ่มที่ห่างไกลปั๊มนะฮะเราก็จะเจาะตรงนั้นไปเรื่องของปั๊มน้ำมัน
ค่ะ อ่า
ก็ล้อไปกับกองทุนหมู่บ้าน
ค่ะ
แล้วส่วนหนึ่งเราก็ไปทางอบตเทศบาล
อืม
ครับ
อืม เราก็มีการทำการบ้านอยู่เหมือนกัน เราไม่อยากจะไปแข่งกับใคร เรามีจุดยืนของเราที่ชัดเจนนะคะ ในการที่จะมุ่งไปกับกลุ่มของหมู่บ้าน
ครับ
อบจ อบต ต่างๆนะคะ รวมถึงผู้ที่ต้องการจะใช้ที่ชาร์จ อี วี ด้วยก็สำคัญอยู่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ถามถึงแพ็กเกจค่ะ คุณโชค แล้วถ้าคุณผู้ชมเนี่ยสนใจไม่ว่าจะเป็นทั้งคลังน้ำมันด้วย ก็ไม่อยากจะทิ้งในการแจกจ่ายน้ำมัน รวมถึงสนใจในตัวของ อี วี ด้วย ถ้าเป็นแพ็คร่วมกันเนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรไหมคะ
ครับก็สามารถสร้างรายได้ทั้งหมดสองช่องทาง
อืม
นะช่องทางที่หนึ่งก็สามารถมีรายได้จากคลังน้ำมันเนี่ยนะฮะประมาณเดือนละ
ค่ะ
ห้าหมื่น บาท
อืม
แล้วก็มีรายได้ออกจากเรื่องของการชาร์จ อีวี
อีวี
นะฮะหรือว่ารถ อี วี นะฮะอีกประมาณอีกเดือนหนึ่งหมื่นบาทก็สามารถสร้างรายได้สองช่องทาง
ค่ะ อืม
สามารถเดือนนึงก็มีรายได้ประมาณสักเดือนละหกหมื่นบาท
อืม
ต่อเดือนห้าปีเต็มนะแฟรนไชส์ครับ
อ่า นี่ค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณผู้ชมชอบมากในการการันตี confirm ถึงรายได้ที่จะเข้ามาอย่างแน่นอน เพียงแค่ลงทุนวางเงินก้อนไปนะคะ
ครับ
จริงๆวางเงินก้อนครั้งเดียวก็ดูแลให้เราไปถึง ห้า ปีเลย
ใช่ครับ
ระหว่างปีก็ดูแลไปด้วยนะคะ โอ้โห นี่ดีมากๆเลยสำหรับคุณผู้ชมแล้วก็เป็นนักลงทุนนะคะที่ตั้งใจจะวางเงินก้อนมาลงทุนกับทางคุณสมโชคนะคะ ทิ้งท้ายค่ะคุณสมโชค คืออันนั้นเราก็พูดภาพรวมในแง่ของผู้ที่จะทำธุรกิจนะคะ แต่ว่าในมุมของบริษัท Aussieoil Energy ค่ะ ตั้งเป้าการเติบโตของปี หกห้า นี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ก็ตั้งเป้านะฮะปีนี้เราตั้งเป้าให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะใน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 ของธุรกิจใหม่ๆที่จะเข้ามานะปัจจุบันเนี่ยเราก็ทำธุรกิจน้ำมัน
อืม ค่ะ อืม
นะเราก็จะเพิ่มเรื่องไฟฟ้าอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่าเรื่องของไฟฟ้ามานะฐานที่เราทำหลักๆก็คือน้ำมันแต่เราก็จะตั้งเป้าทำการตลาดแล้วก็ขยายเนี่ย
อืม
เรื่องของ อี วี นะฮะสถานีชาร์จหรือการนำเข้ารถ อี วี มาจำหน่ายหรือมาให้เช่าเนี่ยอีกธุรกิจหนึ่งเนี่ยก็จะเพิ่มสัดส่วนประมาณอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องไฟฟ้าในเทรนด์ในอนาคตนะครับ
ค่ะ ตั้งเป้าว่าต้องโตให้ได้เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อย
ครับ
<laughs> อย่างน้อยนี่คืออย่างต่ำอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราต้องเติบโตให้ได้ภายในปีนี้นะคะ
ครับ
ผู้ที่สนใจรวมถึงธุรกิจของสมโชคเนี่ย ภาพรวมแล้วเหมาะกับใครคะ
ครับก็เหมาะกับนักลงทุนทั่วไปนะฮะจะเป็นข้าราชการเกษียณหรือจะเป็นพนักงานประจำหรือเป็นเป็นนักธุรกิจหรือเป็นผู้ว่างงานอยากจะมีอาชีพหลักและอาชีพเสริมนะก็สามารถมาลงทุนกับ
อืม อ๋อ ค่ะ
Aussie Oil ได้ครับ
ค่ะ ก็มองธุรกิจ Aussieoil Energy เนี่ยเป็นหนึ่งธุรกิจที่มาสร้างรายได้ สร้างความมั่งคั่งให้กับการลงทุนแล้วก็การเงินได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ปกติคุณสมโชคก็มีทีมงานที่มีคุณภาพนะคะ ในการที่จะโอ้โหคัดสรรผู้ลงทุนนะคะ มีใน part ของการให้ข้อมูลให้ความรู้ด้วย บางคนยังไม่รู้เลยว่าเอ้ยน้ำมันรายได้เป็นยังไง อี วี เป็นยังไง เรามีช่องทางที่จะให้ความรู้ knowledge กับผู้ที่มาดูธุรกิจเราไงบ้างคะ
ก็สามารถมาอบรมสัมมนากับบริษัทได้นะฮะเราจัดสัมมนาทุกวันพุธเนี่ยระบบผ่านระบบ Zoom ก็สามารถเข้ามาดูที่ Zoom ได้หรือจะมาสัมมนากับบริษัทเนี่ยเราก็จะมีจัดสัมมนาที่โรงแรมที่โรงแรมเดอะมารอนรัชดาเนี่ยทุกวันเสาร์
ค่ะ
นะแล้วก็มีการไปดูงานในต่างจังหวัดในพื้นที่คลังน้ำมันของเราเนี่ย
อืม
ทุกๆเดือนเดือนหนึ่งครั้งก็สามารถจองสัมมนากันมาได้ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่ทำให้นักลงทุนนะคะ มีความสนใจในการที่จะเพิ่มรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำตลอดระยะเวลา ห้า ปี และเป็นผลตอบแทนทุกๆเดือนด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดือนหน้าเรามาอัปเดตกันใหม่น้องสมโชควันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ
คร
สัวัสดีค่ะ
บ